โลกธาตุปริทรรศน์ ตอนที่ 5 ความฝันแห่งจิต เลนแห่งโยคาจารย์ เจริญพร ญาติโยมผู้มีจิตมุ่งมั่นสู่ความจริงอันสูงสุด ในวาระที่แล้ว เราได้เห็นว่า รูปนั้นว่างเปล่า ในวาระนี้ ปรัชญาโยคาจารย์ หรือที่รู้จักกันในนาม จิตตมาส อันมีความหมายว่า เพียงแค่จิตเท่านั้น จะก้าวไปไกลกว่านั้น โดยตั้งคำถามว่า แล้วสายรุ้งที่ว่างเปล่านั้น มันปรากฏขึ้นที่ใด คำตอบของโยคาจารย์นั้น สั่นสะเทือนรากฐานแห่งความเข้าใจของเราอย่างสิ้นเชิง นั่นคือ ทุกสิ่งทุกอย่าง รวมถึงโลกวัตถุที่เราสัมผัส ล้วนเป็นเพียงภาพฉายที่เกิดขึ้นจากจิตของเราเอง เพื่อให้เข้าใจในหลักธรรมอันลึกซึ้งนี้ อาตมาภาพขอยกอุปมาเรื่องความฝัน โยม ในยามค่ำคืน เมื่อเราหลับไหล เราอาจฝันว่า เรากำลังเดินอยู่ในป่าใหญ่ เราได้ยินเสียงนกร้อง เราได้กลิ่นดอกไม้ เราสัมผัสได้ถึงพื้นดินใต้ฝ่าเท้า เราอาจพบเจอผู้คน พูดคุย หัวเราะ หรือแม้แต่หวาดกลัว ในขณะที่ฝันอยู่นั้น ทุกสิ่งทุกอย่างดูจริงอย่างที่สุด ป่าไม้มีอยู่จริง ผู้คนมีอยู่จริง และตัวเราในฝันก็มีอยู่จริง แต่แล้วเมื่อเราสะดุ้งตื่นขึ้นมา ความจริงทั้งหมดนั้นก็พลันสลายไป ป่าไม้อยู่ที่ไหน ผู้คนเหล่านั้นอยู่ที่ไหน คำตอบก็คือ ทั้งหมดนั้น ทั้งป่าไม้ ทั้งผู้คน และแม้แต่ตัวเราในฝัน ล้วนเป็นเพียงสิ่งที่จิตของเราสร้างขึ้นมาทั้งสิ้น มันไม่เคยมีอยู่ข้างนอกเลยแม้แต่น้อย ปรัชญาโยคาจารย์สอนว่า ชีวิตที่เรากำลังดำเนินอยู่นี้ ก็มีลักษณะดุจดังมหาความฝันฉันนั้น สิ่งที่เราเรียกว่าโลกภายนอก สิ่งที่เราเรียกว่ารูป 28 ตั้งแต่ธาตุดินที่แข็งแกร่ง ไปจนถึงประสาทตาที่รับภาพ ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ถูกฉายออกมาจากจิตอันล้ำลึก ที่เรียกว่าอาลยวิญญาณ อันเป็นจิตที่เก็บรวบรวมเมล็ดพันธุ์หรือพีชะ แห่งกรรมและประสบการณ์ทั้งปวงเอาไว้ เมื่อเมล็ดพันธุ์เหล่านี้ได้เวลาสุกงอม อาลยวิญญาณก็จะฉายภาพออกมาเป็นสองส่วนพร้อมๆกัน คือ นิมิตภาค อันหมายถึงส่วนที่เป็นภาพหรือสิ่งที่ถูกเห็น เช่น โต๊ะ เก้าอี้ ภูเขา และทัศนภาค อันหมายถึงส่วนที่เป็นผู้เห็น คือตัวเราที่กำลังมองเห็นสิ่งเหล่านั้น ดังนั้นในทัศนะนี้จึงไม่มีโต๊ะที่ตั้งอยู่อย่างอิสระ แล้วเราค่อยไปมองเห็นมัน หากแต่การเห็นโต๊ะทั้งระบบ ทั้งผู้เห็นและสิ่งที่ถูกเห็น ได้ผุดปรากฏขึ้นพร้อมกันจากเมล็ดพันธุ์เดียวกันในอาลยวิญญาณ เปรียบดังโรงภาพยนตร์ที่เครื่องฉายได้ฉายภาพบนจอ และสร้างความรู้สึกของผู้ชมขึ้นมาพร้อมกัน นี่คือการทลายสถาปัตยกรรมแห่งสสาร ลงไปจนถึงรากฐานที่ลึกที่สุด เป็นการประกาศว่า สถาปัตยกรรมทั้งหมดนั้น แท้ที่จริงแล้วคือสถาปัตยกรรมแห่งจิต มิใช่สสาร บัดนี้เราได้ทำการสำรวจแผนที่ทั้งสองมหาปัญญาจนครบถ้วนแล้ว แผนที่หนึ่งบอกว่า โลกคือตัวต่อเลโก้ที่มีอยู่จริง ส่วนแผนที่อีกหนึ่งบอกว่าโลกคือสายรุ้งและความฝัน ในวาระสุดท้าย เราจะนำแผนที่ทั้งสองฉบับนี้มาวางเทียบกันว่า แม้เส้นทางจะดูแตกต่าง แต่จุดหมายปลายทางของแผนที่ทั้งสอง คือที่เดียวกันหรือไม่อย่างไร ซึ่งอาตมาภาพจะขอนำมาสาธยายเป็นบทอวสานในวาระถัดไป ขอความเจริญในธรรม จงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร